จะใช้คำพูดไหนกับเธอคนนี้ดีทุกคน ทุกคนดูเกาหลีมากจ้า คือแบบเท่มากไปเท่มากแล้วใส่แว่นนี้มันมันเหมาะกับน้องมาก แล้วแบบว่า สวยผ่องมากออร่ามาก โอ้ยจะเอาแล้วแม่คลั่งรักลูกสาวล่าสุด ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากเปลืองจริงๆทุกคนดูนางแล้วเวลาไฟส่องเธอ แล้วถอดแว่นมานี่แบบโอ๊ยกรีดการ์ดวิดไว้ ตายแล้วทุกคนทำไมลูกสาวน่ารักขนาดนี้ ทำไมนางน่ารักขนาดนี้เนี่ย อืม วาสนาใครเนาะจะได้ วาสนาใครนะ อืม ดูนางสิทุกคน โอ้ยเอ็นดูเนาะ โอ้ เธอมาครบอะแล้วการแต่งตัวทุกคนดูดูไฟส่องอะ เหมือนแบบว่า เหมือนกินหลอดไฟเข้าไปอะโอ้ยตายแล้วลูก ลูกสาวแม่
ยังเหมือนเดิมๆกับทุกๆวันที่ผ่านมายังใช้เวลาอยู่กับตัวเองฉันยังไม่มีใคร นานนานนาน ที่เห็นฉันคุยก็เป็นแค่เพื่อนกันก็เท่านั้น ไม่ได้มากมายไม่ได้คิดไปไกล อยากมีใครสักคนดูแลหัวใจฉัน คนคนนั้นคือเธอจะได้ไหมอยากให้เธอนั้นมองที่ตรงหัวใจฉัน ยังมีที่ว่างให้เธออีกนะ ช่วยกัน โสดฉันโสดนะตอนนี้ยังไม่มีใครให้ได้ควงแขน โสดฉันยังไม่มีแฟน เธออยากจะลองชมดูไหม โสดฉันโสดนะตอนนี้ เธอจะมีใจให้บ้างหรือเปล่า จะรักไม่ใช่แค่ชั่วคราว ตลอดชีวิตเลยได้ไหม มีคนโสดหรือเปล่า โสดจริงหรือปิ๊งเกอร์ โสดจริงๆไหม นี่ไง อยากมีใครสักคนดูแลหัวใจฉัน คนคนนั้นคือเธอจะได้ไหมอยากให้เธอนั้นมองที่ตรงหัวใจฉัน ยังมีที่ว่างให้เธออีกนะ ตอนนี้สาวโสดป่ะ โสด เธออยากจะลองคบดูไหม โสดฉันโสดและตอนนี้ เธอจะมีใจให้บ้างหรือเปล่า เธอรักไม่ใช่แค่ชั่วคราว ตลอดชีวิตเลยได้ไหม อย่าบอกว่ารักใคร นอกจาก ไป สวัสดีสาวๆแดนเซอร์หน้าเวทีด้วยจ้า กระโดดเบาๆกระโดดเจาะๆเดี๋ยวมันจะทะลุลงไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ